สวัสดีสวัสดี ตอนนี้เจอมาทีไรก็เจอ สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมากางแคมป์หน้าร้อนกันค่ะ ที่เดิมนะคะที่บ้านเราริมเขื่อน เพื่อนกำลังจะมากัน เรามาถึงก่อนคนแรก วันนี้เราจะมานอนตรงนี้แล้วละกัน ตรงนี้น่าจะเป็น area ที่ดี เพราะว่าไม่มีแดด วันนี้มีเต็นท์มาใหม่ เดี๋ยวจะลองกางดู
สวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
พัดลม
เดี๋ยวก็ไปปั๊มไฟ
อากาศร้อนร้อนเนาะพี่เนาะ
ร้อนมาก
โคตรร้อนตอนคืนร้อนปะ ไปรู้เรื่อง
ถ้ายังไงจะเอาอะไรก็บอกนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวโทรไปหาจ้าขอบคุณค่ะ เอา คือ อันนี้นะคะ ทำไมมึงต้องจอดรถให้มันยากด้วยวะ วันนี้เพิ่นเอาเต็นท์วันไทกิสนะคะ นี่เป็นแบรนด์มาจากประเทศอังกฤษ ซื้อมาจากร้านแคมพาเนียนนะคะ ไม่เคยกางมาก่อน เดี๋ยวของงูงูปลาปลาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ น่าจะเป็นเสาร์พวกเสา เสาหรืออาทิตย์อะไรเงี้ย เออว่ะ เอา นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ เออนี่ เอาสมอบกตอกก่อนเลยดีกว่า หน้าบ้าน อีกหนึ่งตัว ทะเล เป็นไง ง่ายๆ เปล่าสุดที่ใช้ที่ไปคลองยันก็ใช้ของยี่ห้อนี้เก้าอี้ก็ใช้ของยี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้อนี้เยอะอยู่เพราะว่าราคามันโอเคเลยแล้วก็ว้าย เหยียบทำหมอบกอ่าหมู่บ้านเสือว่ะ
อันไหนวะ
นี่หนูสอดเข้าไปข้างในมันจะเป็นแบบสีดำๆเห็นไหม ข้างในหนูสอดเข้าไปกับข้างในลึกๆเห็นไหมมันจะเป็นสีดำๆที่เป็นเหมือนรูๆน่ะ เห็นปะ มึงมานี่มาอันนี้กูเสียไปแล้วไป
มึงมาเนี่ยคือมึงอยู่เฉยๆไป
ไม่มึงอยู่เฉยๆ
ไหนวะไอ้ดำๆ
ปอนบอกอยู่
พี่ปอนดำยังไงวะ
มึงแล้วมันไม่ดำตรงไหน
มันเขียวเหอะ
กูบอกจะรูดำๆเนี่ย
ไอร้อนเริ่มน้อยแล้ว
พี่หงมาแล้วนะคะเดินทางมาจากเชียงใหม่ กับขนมจากคู่ใจแดกสกปรกมาก
มึงค่ะ คนทิ้งค่ะ ผลงานชิ้นสำคัญ
ก็จะเสร็จอะมึง
นี่มาตั้งแต่ประมาณตีห้า อันนี้กี่โมงแล้วดูจากพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
กับกำลังตก กำยำมากค่ะ
เป็น feel แบบบะหมี่ขูดมะพร้าวแต่อันนี้เป็น บะหมี่ตอกตะปู สวยงาม
วันหลังกูต้องซื้อพัดลมที่ปลักยาวกว่านี้นะ ชิบหาย
เออ
ปลักต้องยาวกว่านี้
เมื่อไหร่ได้กินอ่ะ
รอรอก่อนประมาณปีนึงตั้งก่อนตั้งก่อน
โอ้ยใหญ่ยาวมากมึง ปอนมันยังไม่ร้อนเลยเปล่าวะถ่านอ่ะ มึงถ่านมันยังไม่ร้อนเลยเมื่อไหร่สุกเอ่ย
มึงว่ากระดูกหมูยาวไปปะ
มึงไม่หั่นหน่อยเหรอวะหั่นไหมมีมีมีดปะ
ไม่มี
ไม่มีมีดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทานข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ลูกค้า
ลูกค้า
แป๊บนึงนะคะ
ลูกค้ารอลูกค้ารอ
เดี๋ยวแม่ค้ากำลังรีบอยู่ค่ะ
ดึงดึงมาฝั่งนี้ก็ได้มั้งมันไม่มันไม่
เฮ้ยมันต้องมันต้องเอาเอาพัดลมมาพัดนะบอกวะ
ไฟยังไม่แรงเลย
หรืออันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ที่ใส่หมูไปแล้วอ่ะ
ไฟไม่แรง
มันไม่ใส่ อ่ะ
ยกก่อนนะยกก่อนนะ
เอาหมูออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะ
เอาถุงมา
วุ่นวายกับหมูชิ้นเดียว
โคตรทีมเวิร์กอ่ะหมูสองชิ้นคนสี่คน
ให้ไฟมันจัดจัดก่อน
แล้วไม่ปวดฉี่เหรอ
ไม่แหมจะหาเพื่อนไปเหรอ
มาก
ไฟไม่ทันแดงวางหมูซะแล้ว
นี่
มันมันมันน้อยไปไหมวะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเดียมแรหรอก
หูดับ
หูดับสิ
ดับอ่ะ
โอ้หูดับแน่
ฮะ
มันแดงยัง
ฮะฮะ
มันต้องอีกไหมคะ
รอลูกค้ายืนรอ
ลูกค้ายืนรอเต็มแล้วเนี่ยทำไมหมูมันเขียวๆไว้ปอน
มันเขียวกูซื้อจากตลาดเมื่อกี้เอง
ตลาดนั่นแหละเขียว
เอ้า
ตลาดไหนอะ
ตลาดเขียวปะมันเขียวเนาะเห็นไหม
เขียว อ้าวแล้วทำไงคะเนี่ยตลาดตลาดปากทางเนี่ย กินได้ไหมคะเนี่ย
กินได้ไหม
ได้กินได้
อันนี้ดูสดกว่าไหม เหมือนกันเพราะว่าตัวเดียวกันอันนี้ดูสดกว่าไหม
แล้วเขาหมักให้เสร็จเลยเหรอ
หนูมาหมักเองค่ะ ได้ดิ สรุปกูกลับมาทีทุ่มหนึ่ง
เอ็มไหนแม่เอ้ย มาแล้วขับมาจากกรุงเทพอ่ะเอาไงอ่ะ เออเมื่อยปะ
เมื่อยดิ
ฮะ
เมื่อย แต่ไม่เท่าไหร่ละ
นี่นี่ขาติดขาติด
ร้อนมาก
เดี๋ยวโอเคยัง
เพื่อนมากันแล้วนะคะ ดีเจมาแล้วนะคะเพื่อนก็กำลังตามตามมา วันนี้เราก็จะแคมปิ้งกันที่นี่แหละ อะไรที่อร่อยกว่านี้หรอเข้าใจไหมว่ากูไม่กินมันเละ แต่อย่างอื่นที่ไม่อร่อย
แล้วนี่มันมันเละมาอยู่แล้วนะ มันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วนะ
ไม่เอาไม่อร่อยก็ไม่แดก
น่ารักกุ้งดิบ
นี่อ่ะ
ซาซิมิมา
นี่บอกเตาเนี่ยกินได้แล้วไหม
ไปโฟกัสที่กระทะนั้นต่อ
ดีไม่เอาชุดใหญ่นะพี่แม็ก
ลำบาก
ชุดเล็กก็เครียดแล้ว
ชุดใหญ่ก็แดกเที่ยงคืนอ่ะ
แต่ก็ดีแถมมันบดมาให้ด้วย
กลัวสลอย ขยุ่มลงมาเลยค่ะพี่
ลงน้ำไว้
อยู่ไม่หมดเลยผักผัก
จะกลัวอีกเหรอ
ที่แดกไปก็ปวดทั้งนั้น กลัวตกกระปรกแต่ไปเดินป่า
ขยันเหลือเกินเดินเป็นสิบโลเดินเป็นร้อยโล
ควันขึ้นเลย
น้ำซุป
เยี่ยมมาก